อยากกินซูชิแบบไม่อั้นตามมาเลยที่ร้าน Miyaki สุขุมวิท 39 จ่ายแค่ 1 ใบม่วงก็กินซูชิและเมนูอื่นๆได้เกือบ 50 เมนู แล้วคุณภาพของวัตถุดิบก็คือไม่ไก่กานะ แซลมอนมากิเนี่ยไม่ได้มาเป็นเศษเนื้อแต่หั่นมาจากชิ้นใหญ่ๆกันเลย เนกิโทโร่สีฉ่ำน่ากินสั่งได้ไม่อั้น กินไหวเท่าไหร่ก็สั่งเลย เจ้าสลัดมันฝรั่งอันนี้คืออร่อยมาก แนะนำให้สั่งเด้อและอาหารก็คือออกไวมากรอไม่นานไม่ต้องกลัวขาดตอนนะครับใครเป็นสายซูชิจะต้อง love จำชื่อนี้ไว้เลย Miyaki สุขุมวิท 39 แต่ว่าของเด็ดๆน่ะเขายังไม่หมดแค่นี้นะครับ ตามไปอร่อยต่อกันได้เลยในคลิปนี้ go go
Pai Young Channel, oh yeah, yeah.
ตอนแรกวันนี้ feel joy ๆนะครับก็เลยชวน the gang เนี่ยออกไปหาของกินกันไกลนิดนึง แต่ว่าเหมือนชีวิตอาจจะสู้กลับ เพราะว่ารถที่เรานั่งเนี่ยพาเราไปส่งผิดที่ห่างจากจุดที่เราจะไปเนี่ยเกือบ 2 กิโล สรุปก็เลยต้องพากันเดินต่อแบบสู้ชีวิตนะครับเพื่อจะไปให้ถึงร้านมิยากิที่ตึกซิตี้รีสอร์ทเหมือนโชคชะตากลัวว่าเราจะกินกันไม่คุ้มนะครับพอมาถึงตึกเนี่ยให้เดินขึ้นมาบริเวณชั้น 2 เลย ร้านเขาใหญ่โตโดดเด่นมากๆมองเห็นแต่ไกลแล้วด้วยความที่พวกเราไปฝ่าฟันแดดประเทศไทยมาพักใหญ่นะครับกว่าจะมาถึงที่ร้านเนี่ยก็ late นิดนึง แต่ก็โชคดีมากๆที่ทำให้เจอคนไม่เยอะนะครับข้างในร้านกว้างขวางมากๆเลยนะครับมีโต๊ะให้เลือกนั่งเยอะเลย จะมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็สะดวก หรือจะนั่งห้องส่วนตัวเนี่ยเขาก็มีให้บริการ เอาล่ะเลิกพูดเยอะดีกว่าครับหิวแล้วได้โต๊ะก็เตรียมสั่งอาหารกันเลยสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นเมนูเริ่มต้นนะครับ1ใบม่วงเน็ตสั่งซูชิหรืออาหารอื่นๆเนี่ยได้มากกว่า 50 รายการเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากไปพรีเมียมมากกว่านี้นะครับก็สั่งเป็น 750 ได้ สามารถสั่งอาหารได้ 60 กว่าเมนู รับรองเลยว่าวันนี้จุกแน่ๆ การสั่งอาหารของที่นี่นะครับทางร้านจะมีรายการอาหารวางไว้ให้ที่โต๊ะ สามารถเลือกเมนูที่ต้องการใส่จำนวนลงไปได้เลยซูชิเนี่ยเขาจะเสิร์ฟแบบละ2คำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกินไหวแค่ไหนก็ระบุไปได้เลย แต่แนะนำว่าทยอยสั่งได้นะ เพราะว่าอาหารเขาออกไวมากใครสั่งมาแล้วกินไม่หมดเนี่ยเขาปรับคำละ 100 เลยเด้อเอาละครับสั่งรอบแรกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินดูเชฟเตรียมอาหารกันดีกว่านะครับวัตถุดิบที่วางอยู่ในตู้เนี่ยก็คือน่ากินมากๆเลยดูดีสุดๆแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว แล้วเชฟนะครับกำลังหยิบเอากล่องโทโร่สับออกมาสีคือดีมากอะฉ่ำไม่ไหวเดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะเนี่ยจะต้องสั่งเพิ่มแต่ตอนเนี้ยใส่ให้เยอะๆเลยนะครับพี่มาต่อกับเมนูพื้นฐานนะครับซูชิปลาส้มสีสวยน่ากินไม่ไหวอันนี้คือแซลมอนมากินะครับที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เศษเนื้อมาทำนะแต่เขาจะหั่นจากชิ้นใหญ่มาตัดเป็นเต๋าให้เลยเพราะงั้นตอนเคี้ยวเนี่ยต้องได้เนื้อเต็มๆแน่นอนเริ่มจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกลับโต๊ะกันดีกว่านะครับเพราะว่าเริ่มเห็นอาหารเนี่ยทยอยออกมากันบ้างแล้วเริ่มกับเมนูนี้กันก่อนเลยสลัดมันฝรั่งอันนี้อร่อยมากเลยครับมีใส่ไข่มาด้วยนัวมากๆแนะนำให้สั่งมาลองกันนะตัวแซลมอนมากิอันนี้นะครับสาหร่ายหอมมากเนื้อแซลมอนมาเต็มๆคำเลยโคตรดีอะกำลังฟินๆอยู่นะครับชุดใหญ่จานแรกก็มาแล้วทั้งคิฮาดะแซลมอนกุ้งแบบจุกๆอันนี้ก็ดีเหมือนกันเนื้อแน่นฉ่ำเลิศเกินมาลองเมนูอื่นกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือคาโบชะนะจะเป็นฟักทองต้มกับเนื้อไก่ ซุปหวานๆทานง่ายๆครับ ตัวฟักทองก็คือนุ่มกำลังดี ไปต่อกับชูไมนะครับ ขนมจีบของที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบจีกระทะมากรอบๆนิดนึงใส่นั้นๆเลย สั่งนะสั่งนะ อันเนี้ยดี แล้วอีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยอินาริซูชิคำกำลังดี รสชาติก็ไม่ได้เข้มเกินไปด้วย และแล้วก็ถึงเวลาของกุงกังมากิกันบ้างนะครับ เนงิโทโร่ชุดใหญ่ที่สั่งไปมาแล้ว ใครชอบกินมากุโร่จะรักแน่ๆ น่ากินมาก แล้วเจ้ายำแซลมอนกุงกังมากิอันนี้ก็คือเด็ดครับ ตัดเลี่ยนได้ดีเลย ยำรสจัดจ้านแต่ว่าไม่เผ็ดนะครับ แค่พอสดชื่น อย่าพลาดที่จะสั่งมาลอง ยังอย่าเพิ่งอิ่มนะครับ ถ้ายังไม่ได้ลองชิมคาราอาเกะที่ทอดมาใหม่ๆหอมๆ อันเนี้ยโคตรดีอร่อยมากๆ แต่อาจจะใช้เวลารอนานสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะทอดใหม่ๆจานต่อจานเลย แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าที่จะรอแน่นอน เอาจริงๆนะ รู้สึกว่าบุฟเฟ่ของ MIYAKI เนี่ยคุ้มมาก เพราะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยใช้ได้เลย แล้วเมนูก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ มื้อนี้เนี่ยเราจัดเต็มกันมากจริงๆจำไม่ได้เลยว่าสั่งวนไปทั้งหมดกี่รอบ ทุกคนลงความเห็นตรงกันให้เข้า list ร้านอร่อยสุดคุ้มได้เลย เชฟเตรียมอาหารกันมือเป็นระวิง เจอออเดอร์โต๊ะนี้เข้าไป ก่อนจะอิ่มนะครับ ผมอยากลองอีกหนึ่งเมนูก็คือหางปลาย่างเกลือ อันนี้เนี่ยมาชิ้นใหญ่มากเลยนะ ย่างมาหอมๆปรุงรสมาเค็มกลมกล่อมกำลังดีเลย น่าจะเข้ากับเครื่องดื่มเย็นๆได้ดี แต่เสียดายอะว่าตอนบ่ายมีประชุมไม่งั้นนะ <laughs> ต้องขอขีดไฮไลท์เน้นๆไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบกินซูชิกับร้าน Miyaki Sukhumvit 39 ใครอยากตามมาชิมเนี่ยร้านเขาเปิดบริการทุกวันนะครับ เช็คช่วงเวลากันนิดนึง เพราะว่าเขาเปิดวันละ 2 รอบนะ รอบแรก 11โมงครึ่งถึงบ่าย2โมง อีกรอบก็คือ 4โมงเย็นถึง3ทุ่มครึ่ง ใครขับรถมานะครับ สามารถจอดได้ที่ลานจอดของตึกซิตี้รีสอร์ทสุขุมวิท 39 ได้เลย สแตมป์บัตรจอดรถที่ร้าน หรือใครฟิตๆนะครับ อยากจะเดินมาแบบพวกเราวันนี้ก็ได้เหมือนกัน สามารถเดินจาก BTS พร้อมพงษ์ได้แค่ 2 กิโลแค่นั้นเอง เอาละครับ เอาละครับ ไม่ล้อเล่นกันแล้ว วันนี้อิ่มมากๆเลย เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปทำงานกันต่อนะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปสไตล์ Pai Young Channel แล้วเราก็นะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรากันได้นะ วันนี้ต้องไปแล้วจริงๆ bye จ้า
Squad deep, hungry eyes on the prize. My lunch before the sun really rise. どこ行こうか Quick decision, no time to dawdle. Yo, lunch on, lunch on, gotta find a taste.